วันนี้มาเบิ่งผลงานของ YZ215 นะครับ ET จ้าวโรเบิร์ตนะครับ ผลงานของ แม่ชาไทย นะครับกับพ่อโรเบิร์ต เกิดวันที่ 10 ธันวาคม 2564 นะครับ เดือนธันวานี่สิอายุครบ 2 ปีนะครับ 24 เดือน ตอนนี้เขาเลี้ยงแบบ เน้นวิ ตามธรรมชาตินะครับ หญ้าสด มีฟาง เสริม ลำ บ้างนะครับอาหารคนก็คือลำช่วงนี้ เวลาเขาไปสีเขาเขาก็ได้ห้ำมาเขาก็เอามาให้งัวนะครับ ช่วง การยืน การยกเม็ดสีนะครับพิกเมนต์ โครงสร้าง งัว อายุปีกว่าๆนะครับที่2 ปี เดือนนี้เดือนกันยา ตุลาพฤศจิกาธันวา งัวสิได้21 22 เดือนนะครับ เนื้อหนังได้นะครับเนื้อหนังดี เนื้อหนังดี สีดี นะครับโคนหางใหญ่นะครับโบทครบสูตร เครื่องใหญ่ด้วย นะครับ อันนี้มอง ทางถ่ายนะครับ คุย หาง นี่ครับคุยหลังดำเลยนะครับ งัวสองหลังว่าเจ้าเอิญ นี่โคนหาง ใหญ่ๆนะครับเครื่องเพศดำสนิทนะครับเครื่องใหญ่พร้อม นมสีเต้า อนาคตก็จะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์นะครับของคอก ตัวนี้ ก็มาเบิ่งพัฒนาการ ว่าจะไปได้ฮอดซ้ำใดนะครับในรูปแบบบราห์มันลูกผสมนะครับ พัฒนาสายพันธุกรรมพัฒนาสายเลือดขึ้นมา จากแม่ พื้นบ้านนะครับแม่ บ้านที่เฮามี น้องสาวเขากับ KF72 นะครับ ลูกสาว KF72 น้องชบาแก้ว เอามา แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ ผู้พี่น้องผู้เลี้ยงงัว ผู้พัฒนาสายพันธุ์ ผู้พัฒนาสายเลือดให้เลือด ให้งัวของเขามีเลือดที่สูงขึ้นนะครับ เพิ่ม เนื้อหนัง เพิ่มเม็ดสี ขึ้นมานะครับ ลูกสาวจ้าวโรเบิร์ต YZ215 นะครับ ของโชคเนรมิตฟาร์ม ยืนยกดีนะครับ ว่าแม่นี่ หนัง เนียง มักหยอกนะครับ มักให้คนลูกคนเก่า